เอาละค่ะและช่วงบ่ายสามแบบนี้นะเราก็เปิดบ้านต้อนรับศิลปินกันอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะนัท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มีขนมมาให้ด้วยนะ
ใช่ครับเรียกว่าเป็นสินบนก็ได้
<laughs> แหมก็ว่าไปนะเห็นบอกดีไซน์
ไม่ก็เอามาหวัดดีปีใหม่ด้วยครับย้อนหลัง
ทำยังไงนะดีไซน์เองด้วยเห็นบอก
จริงๆแล้วกล่องขนมเนี่ยกล่องขนมนี้เป็นแฟนคลับฝากมาครับแต่ว่ามีเป็นกระติกน้ำผมดีไซน์เองจริงๆแล้วลงอินสตาแกรมไปตั้งแต่ตอนปีใหม่แล้วครับว่าทำเป็นของแจก
อ่า อ่า อ๋อทำเป็นของแจก
สื่อมวลชนที่น่ารักทั้งหลายนะฮะ
อ๋อนี่ดูมีหัวทางด้าน create นะ
ก็
เออ
มีบ้างนิดนึง
<laughs> วันนี้มาพร้อมซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ
ครับผม
One Love
One Love รักเธอคนเดียวครับชื่อภาษาไทย
รักเธอคนเดียวนะมาคุยกันหน่อยละกันนะคะที่มาที่ไปของเพลง One Love เห็นบอกว่าแต่ง
อ่า แต่งทำนองเอง
ทำนองเองด้วยเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับเพลงนี้ก็ เริ่มมาจากทำนองที่ผมแต่งเองเนี่ยแหละครับแล้วก็ตั้งใจว่าอยากให้มันเป็นเพลงรักบวกๆเนี่ยครับแล้วก็
อืม
ก็เลยเนี่ยเอาไปให้พอได้ทำนองมาเสร็จนะครับก็เอาไปให้พี่โตชื่อพี่โตนราธิปานแร่คนนี้ก็จะแต่งเพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตาอะไรเงี้ยครับเพลงเพราะๆหวานๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ให้เขาลองแต่งเนื้อมาดูแล้วก็คุยไอเดียกันไปมาครับจนกลายมาเป็นเนื้อหาที่พูดถึง
ค่ะ
คนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละครับที่เหมือนเราไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นไปกว่าคนอื่นไม่ได้มีอะไรพิเศษ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็มีคำสั้นๆในใจเรานะแค่สี่พยางค์เนี่ยแหละว่า
อืม อืม
รักเธอคนเดียว
อ
คำสั้นๆที่ความหมายยาวนานแบบนั้นเท่านานอะไรเงี้ยครับ
ื ม อืม เห็นบอกว่าเพลงนี้นี่คือไปร่วมเกือบทุกขั้นตอนเลยใช่ไหม
มากๆครับมากๆก็เนี่ยครับเริ่มตั้งแต่อะไรนะแต่งทำนองใช่ไหมครับ
เออ เออแต่งทำนองเออ
เนื้อก็คุยคอนเซปต์กันแล้วก็
อืม
จริงๆเราก็มีแต่งอยู่สองสามประโยคด้วยในนี้แต่งเองช่วยเขาแต่งนิดๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอร้องก็อ่ะมาพอถึงด้านดนตรีเนี่ยก็คุยกับพี่พลแคลช
อ่าอ่า อืม ค่ะ อ่า
ซึ่งก็ทำให้เพลงนี้มันมีสีสันใหม่ขึ้นมาเป็นความเป็นร็อกเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เพราะพอทำงานกับพี่พลนี่พี่พลเขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่เปิดมากอะครับ
อืม
ให้เราแบบร้อง ได้แบบทุกอย่างที่เราอยากร้องอ่ะแล้วก็ร้องคอรัสเองดีไซน์
อ่า อ่าเห็นบอก
มีใส่ ad-lib เปลี่ยนโน้ต
เออในห้องอัดใช่ไหมก็เต็มที่เลย
เต็มที่มากครับยิ่งท่อนท้ายๆเดี๋ยวถ้าได้ฟังเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีแบบโหยหวนมาก
เออ
<laughs> ครับมันจะ peak มากเลยตอนหลังอ่ะอารมณ์มันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเลยว่าเพลงเนี้ยครับ
<laughs> อ่า อ่า อืมแล้วตอนในห้องอัดนี่คือแบบว่าเขาก็ปล่อยเราเต็มที่เลย
ปล่อยเต็มที่ครับคือพี่พลเขาเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยเอามาเลยนัดเอาตาม feel ที่เรา
อ่า อืมอืม
feel นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลองฟังหลายๆแบบดูแล้วก็ช่วยเราเลือกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมว่าแบบไหนที่แบบว่ามันที่สุด
ใช่แบบไหนที่อันเนี้ยแหละได้ feel ละอย่างบางอันนะครับมันจะมีบางประโยคที่
อ่า
ผมร้องไปแล้วผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่อันนี้มันยังสั่นๆนิดนึงนะแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรอันนี้มันได้
ค่ะ อ่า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 
feel อ่ะ
มันได้ feel เอออ๋ออย่างนี้คือแน่นอนแหละพอไปโชว์ไปออกคอนเสิร์ตอันนี้คือแล้วแต่
มันได้ feel เราเอาอ่ะเราเอา take เนี้ยแหละ ครับ
feel สด
feel สดครับคือเพราะว่าเพลงนี้มันมีความเป็นอย่างที่บอกมันมีความเป็นร็อกเพิ่มขึ้นด้วยเราเรียกสไตล์เพลงนี้ว่าเป็นโรแมนติกร็อกอะไรเงี้ยครับเป็นส่วนผสมของ
เออ อืม เออ
ความโรแมนติกอ่อนโยนกับความเข้มแข็งเท่ๆในแบบร็อกอะไรเงี้ยมารวมกัน
อืม อืมคือมันเออเก๋เนาะโรแมนติกร็อกคือมันก็ไม่ใช่แบบว่าหวานฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
อืม ใช่ ไม่ฟรุ้ง
ไปเลยเอ
<laughs> ไม่ฟรุ้งแต่ว่าในเมโลดี้ในเสียงร้องของผมอะครับมันจะ
อ อืม
มีความหวานมีความละมุนอยู่แล้ว
ไม่เพราะจริงๆนะจะเป็นคนร้องเพลงที่แบบว่าอบอุ่นอะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ดูเอออะไรอย่างนี้
แล้วที่ผ่านมาก็จะไปทางแบบ กึ่งกึ่ง easy listening แต่ไม่ถึงกับ easy ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเออ่แต่เพลงนี้ก็จะ
อืมอ่าอ่าใช่ใช
เข้มข้นขึ้น
หนักขึ้น
หนักขึ้นอืมหนักขึ้น
หนักขึ้นแต่ว่าก็ยังคงความเป็นนัดแหละเพราะว่าส่วนใหญ่จะคุ้นไงว่าเอ้ยจะละมุนอบอุ่นผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างนี้
คงความใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าพอมาเพลงเนี้ยครับมันก็ถ้าฟังก็จะเห็นเลยว่าการร้องนี่จะมีเหมือน
อืม
วิธีออกเสียงที่มันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับให้มันเหมาะกับดนตรีด้วย
อืมอืม อืมก็เรียกว่าคุณผู้ฟังน่าจะแฟนๆน่าจะได้ยินอะไรที่แตกต่างมากขึ้นเออไม่งั้นก็แบบเออเอออาจจะเหมือนเดิมแต่ว่าเออก็ไม่อยากให้ทิ้งเหมือนเดิมไป
ถูกถูกครับ อ่า อันเนี้ยมีสีสันใหม่ๆแน่แต่ว่าไม่ได้ทิ้งของเดิมไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ ใช่ เพราะบางคนก็ยังคงติดเอออันเดิมอยู่เนาะแล้วก็ลุคอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะเพลงนี้
ใช่ครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เข้มขึ้นหรือเปล่า
<laughs> มีแต่ มีรอยสักตรงมีรอยโอ้ขอบคุณครับ
เราจะบอกว่าหล่อขึ้นเอาไม่ใช่ <laughs> เราก็อวยกันเอง
อันนั้นคงไม่ขนาดนั้น
หลังจากได้สินบนแล้ว
<laughs> จริงๆก็ลุกเหรอครับจริงๆแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอย่างก็มีทีม styling นะครับจากทีม
อืม
Frontage มาช่วยดูอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็จะเป็นความ ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรมากแหละอย่างเนี้ยที่วันนี้ที่มาก็จะเห็นเป็นเสื้อแบบคอกว้างหน่อยแล้วก็มีเป็นรอยสักคำว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
One Love
เออนี่ไงนี่ไงอ๋อตอนแรกดูไกลๆนึกว่าเป็นสร้อยคออ๋อไม่ใช่
อยู่ตรงหน้าอก จริงๆแล้วจะมันเป็น paint อะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่ครับ
อ๋อก็แบบให้เก๋ๆกรุบๆเออ
ใช่ให้เข้ากับเพลงนิดนึงเท่
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเวลาไปออกคอนเสิร์ตนี่สามารถแบบให้แบบว่าคนที่ไปจอยทำได้เนาะเขียนได้ใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยเรามีงาน live show พิเศษเราขายเป็นสติ๊กเกอร์
เออ
tattoo ด้วยครับ
เออ
<laughs> ให้แบบแปะเล่นสนุกสนุก One Love
เออมันก็แบบเป็นกิมมิกได้นะเออเออพูดถึงคอนเสิร์ตใช่ไหมคะอะไรยังไงเห็นบอกมีไปขายบัตรเองด้วย
ใช่ครับ ครับ 1 กุมภาครับมีคอนเสิร์ตที่สยามกลการคอนเสิร์ตฮอลล์ครับแต่ว่าจะเป็นบรรยากาศกันเองนะครับใกล้ชิดแบบ300กว่าคนแค่นั้นแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ขายบัตรไปแล้วแล้วก็หมดไปแล้วครับเออหมดไปแล้ว
อืม อ๋อ อดค่ะอดอดอดคือวันนี้มาก็แค่บอกแค่นั้นนะคะอด
มาพูดถึง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมตามมาอีกครับเป็นส่วนของการกุศลอะไรเงี้ยครับว่าเออเดี๋ยวเราจะชวนกันบริจาคหนังสือบริจาคอุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่เดี๋ยวเราบอกอีกทีว่าโรงเรียนที่ไหนเนี่ยครับ
อ่า อืม ค่ะ อ๋อ อืมก็ต้องติดตามเนาะจะได้แบบว่าไปทำบุญกันอ่ะย้อนกลับมาที่อัลบั้มไอ้ยอ่ะเพลงที่ซิงเกิล MV ถ่ายยังคะ
ใช่ครับ อืม ที่ซิงเกิล ครับ ถ่ายแล้วครับ
อ่า
วันเนี้ย teaser ออกด้วยใน YouTube วันนี้มีทั้ง
อืม
teaser MV แล้วก็ lyric video ที่มันจะมีพวกอะไรนะเนื้อเพลงวิ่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 งอะไรเงี้ยออกใน
อ่า อ่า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 อา
YouTube ของ Grammy ด้วยครับ
อ๋อ search ชื่อเพลงเลย
รักเธอคนเดียวใช่ครับเพิ่งอัพไม่กี่ชั่วโมงนี่เองครับ
เอาละค่ะถ้าอยากจะทันต่อเวลาเอ
<laughs> ต้อง in trend กันนิดนึงนะฮะ
อจะรู้ว่านัดเขาทำอะไรพูดอะไรนี่ เปิดเลย
ใช่แต่ว่า MV ถ่ายไปแล้วครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องแบบ
เป็นไง
based on true story เลยครับ
อืม
เราได้โทนี่รักแก่นแล้วก็น้องออมอัจฉริยามาเล่นให้
อืม อืม
ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องของคู่เพื่อนคู่หนึ่งที่
ค่ะ
ผู้หญิงเขามีความฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตส
อ่า
แล้วก็แบบอยากจะเก่งภาษาอังกฤษอยากจะไปรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เนี่ย
อืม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 
แต่ผู้ชายเนี่ยก็จะมีความฝันอยู่แค่อย่างเดียวเลยตั้งแต่ตอนที่เขารู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยว่า
อืม อืม
ความฝันของฉันก็คืออยากจะอยู่ข้างเธอเนี่ยแหละ
อืมและสิ่งนั้นก็จะนุ่มลง
<laughs> มันอินแล้วก็ไป
<laughs> ให้เข้ากับบรรยากาศ
<laughs> ไปตามอารมณ์ <laughs> ค่อยๆบิวค่อยๆบิว
อ่ะค่อยๆบิวเออ
แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับแล้วก็เราขณะคือผมไม่ได้เล่นเองผมก็ไปนั่งดูตอนที่เขาถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเราก็อินตามไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเรื่องที่จริงด้วยแล้วเราอยากจะสื่อสารให้คนดูได้รู้สึกอะครับเพราะว่าผมว่ายุคนี้
เออ อืม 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 อืม
พอความรักมันฉาบฉวยมากขึ้นอะไรมากขึ้นคนก็เริ่มหมดศรัทธาในรักกันมากขึ้นไม่เชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่เราอยากจะ
อืม ใช่ อ่า
ให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันยังมีอยู่จริงนะ
อืม
อย่าเพิ่งหมดหวังกัน <laughs>
เออใช่ไหมคะเหมือนใน
ครับ
MV นี้ยังมีคนหนึ่งที่อย่างเดียวที่เขารออยู่เออก็คือผู้หญิงคนนี้เพราะฉะนั้นก็ติดตามแล้วจะMV
จริงครับมันยังมีอยู่ ครับ
เต็มๆได้เมื่อไหร่คะ
MV เต็มๆ13 กุมภาก่อนวาเลนไทน์ครับ
โอ้โหดีงามอ่ะเออ่
ใช
เลือกเวลาได้ดีงามเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ดูเป็นแบบว่าน้ำย่อยไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว13ก็ไปติดตามกันเต็มๆนะคะอ่ะรวมถึงวันนี้เนาะเดี๋ยวมามีให้ฟังกันเต็มๆจะติดตามข่าวสารของนัทอะไรได้ยังไงบ้างคะ
<laughs> ใช่แหละครับ ครับ ก็มีทั้งFacebook Fanpage Twitter Instagram ชื่อเดียวกันหมดนะครับ
อืม อืม
@natsakdatorn natsakdatorn นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ฝากด้วยกับเพลงนี้วันนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้วอย่างที่บอกนะครับดอกจัน1 2 3 10 10จำง่ายมากเลยครับ
อืม อืม เออ1 2 3 10 10ดีนะไม่ต้องทำงานฝ่ายขายเยอะ
iTunes ด้วย
<laughs> เพราะว่าทำง่าย
<laughs> ครับ
<laughs> อ่ะฝากเต็มที่เลยกับซิงเกิลนี้ค่ะ
ครับก็ เดี๋ยวคงได้ลองฟังกันนะครับหลังจากนี้แต่ว่าฝากด้วยแล้วกันกับเพลงรักบวกอีกเพลงนึงนะครับที่
อืม
น่าจะได้เห็นกลิ่นอายอะไรใหม่ๆของผมแล้วก็น่าจะโดนใจใครหลายคนนะครับอยากให้มันได้เป็นตัวแทน
อืม
ในเรื่องราวความรักของหลายๆคู่อ่ะ
อืมแล้วก็จะได้เห็นฝีมือนะหลายอย่างที่บอกนัดบอกว่าไปจอยในทุกขั้นตอนเลยทั้งเรื่องทำนองเรื่องคำร้องมีบางท่อนบางประโยคนัดก็เขียนเอง
ก็ยังลองฟังดู ครับ ใช่ครับใช่ครับนิดๆหน่อย
ก็ลอง ติดตามฟังแล้วก็เป็นกำลังใจกันได้เนาะอ่ะ
ๆครับ
วันนี้ก็ฟังกันเลยแบบเต็มๆนะคะ One Love ค่ะรักเธอคนเดียววันนี้ขอบคุณนัดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ